เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาววันนี้แม่น้องดามาตามน้ามอญคนฝันแม่นงวดที่แล้วน้ามอญถือสี่หนึ่งตรงๆงวดนี้ฝันต่องวดฝันว่าได้จับปลาได้สามตัวหางเดียว รับชมรับฟังกันเลยนะคะก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องดาพาพาโชคด้วยนะคะขอบคุณค่ะค่ะเฮ็ดแหน่เลยเหรอ เฮ็ดหลาย เฮ็ดไข่บ้า
เครื่องเครื่องเก่าห้างเกิดไปหาเครื่องใหม่ เครื่องไอ้ นอก ซึ่งเครื่องนอกซึ่งไอ้โรงงานใหญ่เขาใส่ ซึ่งเครื่องไฟฟ้า
ทางนี้เป็นหนังเลยค่ะทางนี้
แกงตะไคร้สุดใจ
อ่าหูหล่างทางหูหล่างก็มีหูนะ <laughs> เตรียมพร้อม ข้าวโพดก็มีพี่น้องหน่อมงหน่อไม้มีทุกอย่างเลยค่ะ แม่หนู ไก่ย่างพี่น้อง
รถเฮ็ดประกันเฮาบ่ได้ระบุว่าผู้ใดขับเฮาบ่ได้ระบุชื่อคนขับเฮาเอาผู้ใดไปขับก็ได้เขาจะมีขับ
ปลากระแตนทอด แม่
ใจอยู่หลวงตาที่จกนี่
เห็ด
หลวงตาสงพระสงฆ์บ่ให้ขับรถ ไปกับหลวงตา
อีโปมก็มีพี่น้อง
เอาไอ้จานนี่ไปขายละที่ มันเอาไป ไปนึกว่าขายแล้ว
ว่าต้มด้วยจ้ะ
แม่กบ
กบค่ะเปียดจ้า ข้าวเหนียวจะซิมเบิ่งได้จะแกะเบิ่งก็ได้จ้า ทั่วต้ม ต้มใหม่ๆจ้ะข้าวเหนียวร้อนๆนะแม่น่ะ
เห็ดเพาะก็ยังมีเด้อพี่น้องเห็ดเพาะ ยังอ่อนๆอยู่เลยจ้ะเนี่ย
ได้ซิได้จำเป๊ะเลยล่ะ จำเป๊ะจำเป๊ะ กินได้ซิได้เวลาเด้อ ต้มยำต้มแซ่บเวลาแกงไปพักกินเลยจ้าจำเป๊ะเลยจ้า
มีหอยเชอรี่ก็มีแล้วจ้ะ ถือว่าเลขงวดที่แล้ว
ได้อยู่
ได้อยู่จ้ะ
ได้สี่
ได้สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
เด้
หัวมันฟันมือสุดท้าย
อ๋อฟันเหมือนขึ้นมือเลขขึ้นเลขขึ้นมือเลขออก
มือเลขออก อืม เลาะตีสามนี่แหละ แล้วฝันว่าฝันเห็นแต่ผัวเห็นแต่ผัวห้องลง สามสี่หนึ่งว่าสั่ง
แบบสามสี่หนึ่งเลยเต้
สามสี่หนึ่งยังมีกันซะ ก็เลยอันมาบอกหมู่กับหมู่นี่ว่าตกข่อยบ้าเลขเนาะว่าข่อยบ้าเลขเนาะ เลยพากัน
อืมก็เลยว่าได้สามสี่หนึ่ง
เออ
ถึงสี่หนึ่งเลย
แมนถือสี่หนึ่ง
ค่ะ
เลยได้สองร้อย
โอ้ได้สองร้อยเงินเลยโอ้จ้ะดีใจน้ำเดียอืม อืมเงินสุดท้าย
ค่ะ
อืม อืม
คือ
ฝันคืนสุดท้าย
แม่นค่ะมันคือสุดท้าย
อืมจ้ะ
มื้อนี้ฝันหยัง
คนนำมาใส่กันดิ
งวดนี้ว่าคันนี้ได้ตามกันไหม จ้ะ มื้อนั้นมาแบบเปล่าๆไปเลย
จ้ะ
บ่ได้
คือว่าจักสิฝันไปว่าจังไดฝันว่าอัน เขียด กับป่าอยู่น้ำกัดเขียดแต่มันตายแล้วดิ
ปลาตายบ่
ปลาก็มีเป็นแน่ตายแน่ไปจับเอาน้ำกันทั้งเขียดทั้งอัน ป่า
ได้ทั้งปลาได้ทั้งเขียด
แม่น
บ่แม่นเจ้าสิถือเลขอยู่บ่
สวัสดีค่ะทำอะไรกันจ๊ะ
จ้ะ ขายหนังเหมือนเดิมค่ะ
ขายหนังเหมือนเดิม เพราะว่ามันถือเลขด้วยเรา
ขาวหน้าขาว
เลิกขายแล้ว
ขายคือเก่าเนาะจ้ะ
ขายคือเก่านะจ๊ะขาย
อืม
ถือเลขหลายๆยังต้องขายหนังคือเก่าอยู่
คือเก่า จ้ะ
หนังต้มนะครับเด้อ
มนุษย์ก็เลยตีเป็นไอ้เนี่ย ตีเป็นแปดเก้าเก้าแปด
เขียดกับปลาตีเป็นแปดเก้าเก้าแปด
แม่น
เขียดมันจะอยู่ประเภทเดียวกันกับกบเนาะ
แม่น ก็เลยตีเป็นแปดเก้าเก้าแปด
อันมาที่หลังหมู่สายไม่ได้ไปอย่างท่านได้หูจักความฝันอยู่ครับ
จ้ะ
เพิ่นถือสองสองร้อยเพิ่นฝันมือเลขออกบ่ได้มาตาม
ได้สองร้อยฟันได้เมื่อเลขออก
อืม
มันถือสี่หนึ่ง
ฟันว่าอันจักฝันหรือว่าแม่นฝันหรือผัวนอนละเมอนี่ยังนี่แหละ ผัวว่า สามสี่หนึ่งค่ะ ก็เลยเอา ก็เลย
ว่าเพิ่นละเมอสามสี่หนึ่ง
สิมื่นสิมื่นตาปูแป้นเนี่ยข้างๆมื่นตาบ่ขึ้น
อืม
ก็เลยเอาวันนี้ก็เลยรับไปอีก สักพักนี่ก็ สามสี่หนึ่งอีกโบสองเทื่อ
อืม
แม่น โบสองเทื่อ
งวดนี้เพิ่นบ่ทันละเมอบ่
โบ
เอาคือบ่บอกเพิ่นละเมอแหน่มันคือแม่นแท้
ก็เลยได้น้ำเพิ่นได้อันนั่นแหละได้สองร้อยมือสุดท้ายเลย
ถูกเลขโดยที่ไม่ได้ฝันสลึมสลือผัวละเมอสามสี่หนึ่งเลขออกสี่หนึ่งเต็มเต็มเลย
แม่น ก็เลยได้สองร้อย
ดวงค่ะ
ป้าถ้าผู้ขาถือตัวสองร้อยผู้ขาที่ผูกแขนมาแต่จัดงานผูกแขนเลย
ก็มีก็ได้สองร้อย
แสดงว่าถึกเลขนานแล้วตัวนี้
แม่น
ที่ได้สิทธิ์น้ำมนต์ผลแล้ว
ไปนี้มา นั่นแหละมือเลขออก
มันถือขิ้นเหรอแม่น่ะม่มันถือทุกงวดจนขิ้นแล้วมันก็เลยบ่ได้ผูกแขนเนาะ
อืมถือจนชิ้นเนาะ ถือจนชิ้นถือจนว่าสะทกสะท้าน
มามือเลขออกอะไรว่า ฝันฝันไปหน้านี่แหละ ก็เลยว่ากบ
อืม
เป็นกบหรือว่าเป็นกบนี่แหละมันจะออกเป็นเขียดเขียดเนาะมันตัวน้อยๆกับป่าอยู่น้ำกัน
จ้ะ
ตายแน่บ่ตายแน่ก็เลยตีเป็นเลขแปดเก้า
ตีแค่ปลา
คือสองตัวเป็นแปดเก้า
วันนี้ก็เลยเอาไปเสี่ยง ไม่ว่าเขาเอาเอาของมาให้เต็มถังน้ำแข็งเลย
เอาของยังไม่เลย
เปิดเบิ้งมันจะมีทั้งเนื้อมีทั้งปลามีทั้งหนังอย่างเต็มอยู่ในถัง
เอาเลขตัวใดไปเสี่ยงเอาไหมกันน่ะ
แปดเก้า
แปดเก้าหางเดียวบ่
แม่น
เอาเลขแปดเก้าสองตัวไปเสี่ยงฝันเขาเจ้าเอาของมาให้
คันตะเก้าก็เสียงเลขแล้วกันฝันจังซั่นมันมันเข้าโลดเดะเนาะ แม่นบ่ หน้ามันวางได้
เขาเขาเน่ เขาเน่ว่าเขาเน่แต่ส่วนมากถ้าว่าฝันได้หยังมันได้
อืม
แม่
มันก็สิบ่เข้าคือเก่าแม่น
หนูมัก หนูมักอยู่แปดเก้า
บ่
แปดเก้าก็ออกมันโดนออกได้อีก ขึ้นหน้าจอ ไม่ได้เขียน
แปดเก้า ว่าแทนที่สิให้แม่ค้าเขียนใส่ถุงพลาสติกให้โลดดี
ในตู้พลาสติกมีแต่หาศูนย์
ราคาของมันเนาะนี่
ราคาของ
ถุงพลาสติกก็จะหา
ไม่ว่าสิออกหาศูนย์แต่พี่น้อง
แล้วก็หาศูนย์นี่ก็หาศูนย์เอ็นแก้วเอ็นหยัง
เอ็นแก้ว
อืมเดี๋ยวเขียนก่อนนะครับเด้อ ฟันได้กบได้เขียดนี่ตีเป็นแปดเก้าเก้าแปด
โอ้ฟันดีบ่แม่
ค่ะกบกับเขียดมันกระโต
มันได้เขียดก็ได้ปลา
มีป่า
เขียดกับปลาปนกัน
ปลาเป็นแปดเขียดมันอยู่ มันอยู่ประเภทเดียวกันกับกบมันได้ว่าเป็น
คำว่าสามตัวกับใต้ใต้กับศูนย์
อืมศูนย์แปดเก้าครับ
เจ้าว่ามันนี่คือเสียงแง่นี่บัดก็ออกโทรศัพท์คือเสียง
ยังกี่ตัว ก็ตีสามตัวตีตัวใดกว่า
ศูนย์ข่อยว่าตายเนาะ
เนาะมันตาย
บ่
แม่นจ้ะ
เป็นศูนย์แปดเก้าเนาะหางเดียวเนาะหน้ามน
ศูนย์แปดเก้าบ่ ฮะ
จ้ะ
หางเดียวนี่แหละไรหางไรเอาเชิญเลยครับเด้อ
อันนี้เป็นหนังค่ะอันนี้เป็นขา
อืม
เอามาเข่ากล้องครับมาเข่า
ของอีแก้ว
ซื้อไว้แล้ว
จ้า
นี่ครับ นี่เด้อ
จ้า
แม่ค้าถึงสวยถึงซื้อเลขเลยว่าพลาดจะเสียเสี่ยวเด้อครับนี่เด้อนี่นี่ของเพิ่น
ค่ะปากแดงนั่นนะ
เลขเพิ่นเด้ออย่าเบิ่งซื้อเด้อซื้อพร้อมนะครับเด้อ มึงหันเพิ่นจะถูกว่าหลายถูกสองร้อยนึง เอา
อ่ะ
เอามาซองน้ำกันนี่ล่ะ
ให้เราสู้
เอาจับให้นะเออนี่เอารบกวนทุกเอี่ยมทุกอย่างละเฮา
จ้า
ขอตัวเลขเราก็ต้องรบกวนให้ถืออันนี้ให้พร้อมนะครับศูนย์แปดเก้าหางเดียว
ที่แรกมันให้สองตัวเนาะให้สองตัวแม่น้องระดาว่ามันตายแล้วก็เลยตีเป็นศูนย์แปดเก้า
เอามือจับเอาจับเอา
ตายนี่คือศูนย์เอามือจับออก
แมน
สิบศูนย์หาที่คือข้างล่าง
มันสิเปลี่ยนอันนี้ดินะ เดี๋ยวนะจะเติมอีกกันนะ จับเอาตัวตายหรือตัวเปลี่ยนครับ
จับมืดเอาเลย
ทั้งตัวเปลี่ยนตัวตายจับใส่กัน
เอามืดเอามืดเลยกับมือจับน้ำกัน
ไม่มันสิออกหาเก้าบ่ครับนะ
นี่ก็เลยซื้อลอตเตอรี่
ใช้ใช้ใช้
ห้าแปดเก้าคือหามือจับ
โอ้ห้าแปดเก้า
ห้าแปดเก้า
อ๋อห้าแปดเก้าน้ำ
ซื้อพ่อ
อืม
อืม นี่
แต่ความ
ห้าแปดเก้าความ ห้าแปดเก้า
แปดเก้า
เจอละเอามาเบิ่งนำไหม ครับ โอ้เดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งก่อน นะครับช่องเฮาจะค่อยเบิ่งน้ำก้นก็ได้ นะนะ ไปเพิ่นที่ชอบขึ้น นี่เด้อครับเด้อเพิ่มอีกนะครับนี่เป็นลอตเตอรี่นะครับที่เพิ่นซื้อไว้ ห้าเก้าหนึ่งห้าแปดเก้านะครับห้าเก้าหนึ่งห้าแปดเก้า เพิ่นซื้อไว้แล้วเด้อครับเด้อ
ซื้อแล้วฝันดีอีกเลยซื้อแล้วฝันดีอีกคนวะ
ฟังดี อืม
ห้าเก้าหนึ่ง
แต่ว่าคันถ้าว่าซื้อซื้อเป็นก็ได้สิได้ทั้งบนทั้งล่าง
ห้าแปดเก้า
อืม
เก็บเก็บเงินหาบาทได้ มันพอสอสองหาสี่ ก็เลยบ่ได้ซื้อมีแต่ให้หมู่ให้หมู่เบิ่งแต่ละ
ดวงจะมาทางนี้เนาะ ทอดตำใช่ม่วงก็ได้นะแต่มันมันได้ ยังมาเก็บเงินหาบาทได้พศสองห้าสี่หก
จ้ะ
แต่ว่าบ่ได้ซื้อคันมันซื้อมันถืออีก
แม่น
เนาะคำคำซื้อถือทั้งบนทั้งหลังเนาะจ้ะเนาะ
เก็บเล็กเก็บน้อยออกเป็นเลขไปหมด
อืม
คนเฮานี่เพิ่นว่า
ให้โชคให้มานเด้อเอามาแบ่ง
แม่นอีหลีเด้เพิ่นว่า
จ้า
ปันงวดนี้ให้หน้ามอนถือดีนะคะให้โชค
อืม
จ้า
ดีถึงสามโตตรงๆเด้อ
เฮ็ดจังได๋ก็ถูกเฮ็ดจังได๋ก็โชคดีกันผู้ที่โชคดีเพราะฉะนั้นเฮาโชคบ่ดีเฮาต้องแขนหางเพิ่น เกาะท้ายเพิ่นไป ให้โชคดีน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ห้าแปดเก้านะครับ